เวลาพี่ทำรถคันนึงนะ ไปหาช่างจนช่างเบื่อ
86ซื้อมาเท่าไหร่86
มาโถคันไหน
พี่86ซื้อมาเท่าไหร่นะรถแท้เขามี
800,000 บาทแต่นี้ไปไม่ซื้อรถอะไรเพิ่มแล้วครับ
ใช่พี่ส้มได้รถมานานยัง
รันวงการ
ก็เรียกว่า ก็เล่นมา ก็คนชอบเล่นรถมานานแล้วกัน
โอ้ยอย่าถาม
นี่ไม่มีหน้าใช่ไหม
นี่หน้าเต็มเลย
ไม่ได้ หมายถึงว่าตัดหน้าไม่ใส่ ขับออกไปเลยนะ
วันนี้อยู่กับ
Tinky Winky ไม่ใช่
เรียกเขา
เฮียสดชื่อนะ
ที่
Tinky Winky
พูดชื่อตัวเองแล้วแปลกๆ
วันนี้อยู่กับ
Tinky Winky ครับ
เรียกตัวเองว่า
ทิงกี้
ทิงกี้เลยนะ
พี่ชอบเหรอ ชอบรถที่แบบ โอสคูลหน่อย คลาสสิกคลาสสิกเก่าๆหน่อย ถ้าใหม่ๆจะไม่ค่อยชอบ
แล้วรถพี่เรียบร้อยป่ะกว่าจะแบบเป็นคันแบบจะเอามาโชว์
โอ้โหลำบากชีวิตมากเลย
ทำอะไรไปบ้าง
ทุกวันนี้ที่ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนก็เพราะว่าทำแต่รถเนี่ยแหละครับก่อนจะเสร็จคันคันหนึ่งมันยากลำบากมากใช้เวลามาก ก็เราชอบมาสร้างเองไง ที่เล่นทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ชอบสร้างซะมากกว่าชอบขับ
อ๋อ
ชอบทำรถ คือจะมีไอเดียตัวเองในหัวว่าแม่งควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
สีอย่างนี้
สีแบบนี้ล้อแบบนี้ภายในอย่างนี้รุ่นนี้หน้าตาแบบนี้ part อย่างนี้ อะไรเงี้ยชอบแบบ adapt คิดเอง
ก็คือถ้าใครได้รถที่ไปก็คือพร้อมใช้
พร้อม
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เพราะว่ากว่าจะเสร็จหายากมากเลย คือเดินทางในการทำเนี่ย แต่ละอู่แต่ละอู่เนี่ย มันใช้เวลาในการทำ
คือไม่ได้จบอู่เดียวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือส่วนใหญ่แต่ละคันพี่ก็เป็นคนดูแลโปรเจกต์เองหมด สีที่นี่ช่วงล่างที่นี่เครื่องตรงนี้ภายในที่นี้ ล้อจากนี่อะไรเงี้ยก็คือจะแบบ วันๆทุกวันเนี้ย เสียเวลาแบบการทำรถเยอะมาก
แล้วอยากรู้ว่า ทำแบบสไตล์ที่คือต้องขับใช้งานจริงได้ป่ะหรือยังไง
แล้วแต่คันแล้วแต่คอนเซปต์มันก็จะมีที่แบบรถโชว์จริง ๆ ที่แบบโชว์อย่างเดียว ใช้งานลำบากหน่อย ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่อาจจะลำบากในชีวิตประจำวัน กับรถที่แบบ ขับในชีวิตประจำวันได้ทุกวันน่ะ ซึ่งหลังๆตอนนี้พี่ จะมักชอบเป็นแบบหลังละ เพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วก็จะแบบรถโชว์ที่แบบเต็ม steam เต็มร้อยเงี้ยคงจะไม่เอาอยู่แล้วเพราะมันเหนื่อยมันใช้พลังในการทำใช้กินเวลาในการทำเยอะมาก ก็เลย หันมาเล่นรถที่มันแบบ สามารถทำแล้วสวยแล้วใช้ชีวิตประจำวันได้ขับได้ทุกวันได้เปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนเพราะรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วครับ ตั้งแต่เหรอตั้งแต่มีใบขับขี่อ่ะ
คร่าวๆ 18
ฮะ
18ใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่มหาลัยปีหนึ่ง
นี่ก็เพิ่ง20ก็ไม่กี่ปีเนี่ย
ไม่กี่ปีผ่านมาสัก 5-6 ปีเอง
เพิ่ง 20
20เอง
เออนี่หนวดที่ขาวๆนี่คือย้อม
<laughs> เอาลองไล่ให้หน่อย
นับมันยาก
ลองดูคลิปนี้หน่อยไปให้หน่อย
มันยาก
คร่าวๆอ่ะคันแรกเลยต้องมีจำคันแรก
จำไม่ได้เฮียดูทรงเลย
โอ้โหเอาแค่ตอนนี้ที่มีกี่คันนี่พี่ยังต้องนึกไม่ออก
อ่ะเอา ผมอยากรู้อยากรู้อยาก
ไม่
เลยอ่ะ
รู้อยากรู้
คันแรก
คันแรกที่แบบ
คันแรกคือ
ที่ทุกคนรู้จักก็คือ86 Rocket
เอ้ยคันแรกเขา
ป่ะ
ใช่ใช่ถ้า
แอคคอร์ดแล้วอ่ะ 86
อันนั้นแหละคือคันแรกที่คนรู้จักพี่ส้มอ่ะ
คนที่รู้จักพี่คือ FT86
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบเหมือนว่าสื่อเริ่มเข้ามาแล้วหมายถึงว่า
แต่พี่เป็นคนแรกๆดิรถเตี้ยๆแบบถุงลมแบบ
เฮ้ยทีหลังจริงๆพี่เป็นซิ่งมาก่อนเว้ยตอนสมัยหนุ่มๆแบบเรียนมหาลัยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ย
เรียนที่ไหน
เป็นรถซิ่งมกรุงเทพ
อ๋อสาวสวยเยอะเลย
เพิ่งจะมาเตี้ยหลังๆเองซึ่งคนอื่นสมัยนั้นฝัดสไตล์เขาเตี้ยก่อนพี่อีกตอนที่มีฝัดสไตล์พี่ยังเป็นรถซิ่งอยู่เลย ช่วงปลายๆของฝัดสไตล์พี่ถึงเริ่มมาเป็นรถเตี้ย
อ๋อ
แทบไม่มีเลยมั้ง
ซูป้ามีปะ
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีเหรอสกายไลน์มีดิ
ไอ้พวกคิงมันแพง
สกายไลน์มี
สกายไลน์มี
SX
โอ้ยเกินไปเกินฝันไปเมื่อก่อนเคยซื้อ NSX จะเอา FT86 ไปแลก
แล้วไง
ตอนนั้น FT86
2 ล้าน
แลก 1.5 ล้าน NSX 2.5 ล้าน
แรกเขา
เพิ่มตังล้านหนึ่ง
เอาปะเขาเอาปะ
เขาก็เอาแต่พี่ไม่เอา
โอ้โหถ้าเป็นป่านเนี้ย
มีเลือกอยู่2คันนะรถศูนย์ Honda ทั้ง2คันเลยเกียร์ออโต้2.5 ล้านทั้งคู่เขาตี turn พี่1.5 ล้าน FT86 เพิ่มตังล้านหนึ่งได้ NSX
ถ้าได้ SX พี่เอาไปทำอะไร เตี้ยปะ
ขาย คือพี่มองว่า NSX อ่ะมัน ทรงมันสวยอยู่แล้ว มันแทบจะไม่ต้องทำอะไร
ไม่เชื่อ
จริงๆก็เลยไม่เอาไงเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วอย่างมากคือได้แค่ใส่ล้ออย่างอื่นมันพี่มองแล้วมองไอเดียไม่ออกควรต้องทำเป็นยังไงก็เลยไม่เอา
อ๋อ ไอ้ที่86คันเต็มๆได้1.5 ล้านเหรอที่พี่แต่งเต็มๆอะนะ
ใช่เหมือนกับตี turn อ่ะตี
โห
turn เขาจะตีต่ำ
ขาดทุนดิ
ขาดทุนบานเลยคือตอนนั้น
ล้านอ่ะ
ราคาคนละแบบกับตอนนี้นะ
เออ
ตอนนี้มันราคาก็มันสัก1 ล้านต้นๆถึง1.5 ล้านใช่ป่ะ
ตอนนั้น1.9 ล้าน2 ล้านปะ
ตอนนั้นมันราคากลางเอ้ยราคาที่ขายน่าสัก1.8 ล้านเต็นท์ก็ตี1.5 ล้าน
แล้วสรุปไม่ได้เอ็น
ไม่ได้เอ็น
เพราะอะไรพี่ไม่เอา
ถ้าได้เอ็นไปก็เป็นคุณส้มแล้วเหรอ
ขายปะ
ตอนนี้ขาย
ตอนนั้นไม่ได้อะไรอ่ะพี่สรุปก็คือยัง
ขายไปตอนนั้นก็ซื้อ S14 มั้ง
อ๋อ
S14 หรือ S13 นี่แหละ
เคยเอ้13ที่ผมเห็น 13กินลูกชิ้นอ่ะกินลูกชิ้นอ่ะ
เอ้ย S13 ก่อน สุดท้ายขายไปซื้อ F3 คันนั้น
แล้วมีอะไรอีกพี่เอาอะไรรถซิ่งกันนะคร่าวๆแล้วก่อนจะไป
โอ้โห
เดี๋ยว
ถึง
ไม่ดูผ่านมาน้อยจังวะ
13 14 15
มันต้อง 15 แล้วนี่
โอ้มีหมดเลยเหรอ นี่คุณ
200
นิสสันเลยเว้ย
คือชอบนิสสันสุด
อ๋อ 3
ชอบมากสุดคือ ดัสสันกับนิสสัน
อ๋อ3 4
13 14 15 200 สกายไลน์
เอาแค่นี้ก่อน AS 200 SSC อ่ะไอ้พวกนี้
XC มีหมดชอบที่สุด
เผื่อน้องๆดูอยู่ชอบรุ่นไหนดีเผื่อแบบเขานึกเลือกยาก
ชอบหมดทุก S เลย
เอาให้หน่อยเดียว
13คือชอบสุด
อ๋อชอบเพราะอะไร
มันดูเก๋าจิโก้ดี
อ่ะถ้าเลือกการขับอ่ะ
โอสกูดี ก็ชอบ13มันดิบดี
13ดี
ดูมันดิบมันดิบดีแต่ว่า13 body มันก็อาจจะช้ำหน่อยเก่าหน่อย
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ถ้า 15เนี่ยมันก็จะใหม่แบบสดซิงหน่อยคือไม่ต้องทำ body อะไรมากมายรถมันยังใหม่อยู่อะ body สวยมีเลือกเยอะ
อ่ะ แล้ว14อ่ะข้ามไปยังไง
14 15มันคล้ายๆกัน14ก็อยู่กลางๆก็คือ14มันก็สวยอะมันสวยคนละแบบหมดเลยอะ
14มันโบราณเลยเนอะ มันจะโบราณหน่อยนะ
จริงๆอะเมื่อก่อนชอบ4สุดนะแต่ตอนนี้ชอบหมดเลยชอบหมดอะ
แต่ ใครมี14ก็เปลี่ยนหน้าหมดนะสมัยก่อนนะ
เมื่อก่อน14เคยมีมา2คันก็มีเหยี่ยวคันหนึ่งหมูคันหนึ่งก็คือเหยี่ยวคือ
เนี่ย
Minor ก็นะเป็น Minor แท้หมูก็เป็นหมูแท้ body เดิมๆเลยกูมาตัดยับหมดเลย <laughs> สองคันไม่มีได้เดิมๆมานะแต่ว่ามาตัดทำ Rocket Bunny คันหนึ่งแล้วก็ทำไอโอสกูลสีส้มคันหนึ่ง
โอ้ Rocket ด้วย คันที่ขายไปปะ
อ๋อใช่ใช่ล็อกเก็ต
ไอคันที่ขายไปนั้นน่ะคือ Minor แท้ๆสีเดิมหมด
ที่ทุกวันนี้ที่เป็น
ไม่
Rocket อยู่อะ
ที่เป็น Rocket
ล็อกเก็ตมันเป็นหน้าชาร์เจอร์นะ
น่า
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ชัดเจนใช่ คันนั้นของพี่เหรอ
มันมาจากS14 Minor แท้ๆสีเดิมหมดเลยนะ
อืม
เครื่องเดิมเครื่อง SR Turbo หลังหักใช่ป่ะยกออกไปวาง UZ
เออเออเออไอ้สัส
ตอนนี้คิดแล้วโคตร
โคตรขำ
โคตรเหี้ยทำมาได้ไงวะเนี่ย
เอาเครื่อง S15 ไปว่า UZ เพราะอะไร
เพราะอยากได้เครื่องเป็น V8 เพราะว่าหน้าตาเป็น
V8 ไงเสีย
Rocket Bunny ไง หน้าตาเป็นอเมริกันก็เลย
อ๋อ
เออ
แบบอยากให้เป็นแบบหน้าตาเป็นแบบ
เอาช่วงนั้นกระแส
เป็นเครื่อง V8 ที่มันเหมาะกับ body หน่อยยกเครื่อง SR ฝาดำหลังหักขายไป 15,000 ครับ
ฮะ กี่เกียร์กี่เกียร์
ห้าเกียร์
อ๋อ15,000
15,000 เครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นที่ติดรถมา
เออ
ขายไป 15,000
หวานเจี๊ยบเลยพ่อค้า
บรายยูโร2มั้งบรายยูโร2อ่ะขายไป 8,000 บาท
โอ้โห
ถอดออกจากรถ
แต่ช่วงนั้นก็ประมาณนั้นนะของแพง
ช่วงนั้นคือแบบ
ของมันไม่แพง
ช่วงนั้นของมันไม่แพงไงคนมาเล่นเป็นรถใหม่ตอนนั้นไอ้ช่วงนั้นเป็น FC86 น่ะกำลังแพง
อืม
ไอ้พวกรถญี่ปุ่น JDM แบบไม่มีราคาเลยอะไรถูกหมด
โอ้โหนี่มีอีกคันก่อนจะถึงคันได้รอดเข้าๆอ่ะ
โอ้โห
เยอะเลยเหรอ
ต้องมีเวลาสักชั่วโมงครึ่ง AE
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ไม่มีด้วยเหรอวะ
86 มี
เฮ้ย
ไม่เห็นเคยเห็นเลย
AE 86 ซื้อมาคู่กับ ST 86เลย
คันไหนวะ
อ๋อ
มันเป็นโป่ง N2 สีแดงอ่ะ
อ๋อสีแดงที่เคยขายไปมั้ง
โป่งใหญ่ๆอ่ะโป่งใหญ่ๆ
ขายไปหาลูกใครสักอย่างมั้ง
ใครซื้อไปวะอ๋อขาย turn กับ S15
อ๋อขายไปเท่าไหร่ไปถก ที่คุณผ่านหลายคันเลยนะ
turn เพิ่มตังค์100,000ไปเอา S15
ไอ้15ตอนนั้นเท่าไหร่
900,000
เท่าไหร่86ก็800,000
800,000
ทุกวันนี้86อ่ะ
ก็3 ล้าน
3 ล้านอันนั้นรถแท้นะรถไทยแท้นะ
3 ล้านบวก เออเครื่องเท่าไหร่อ่ะ
เหรอ
รถไทยแท้นะ
ไอ้ที่แปดหกรถไทยแท้ด้วย
ทะเบียนแท้ด้วย
รถไทยนะทะเบียนแท้ไม่ใช่รถจด
เนี่ยไม่ได้สคบเกิน3 ล้าน
ซื้อมาเท่าไหร่ตอนซื้อมาก็800,000
รถทะเบียนแท้ 900,000
ผมก็เออพอเต็มกราฟแล้วตอนนั้นก็ล้านนึงนะ86
คือพี่ก็บอกเลยว่าส้มน้องใจป้ำมากเป็นราคา86ที่แพงสุดในตลาดตอนนี้แล้วที่น้องเสนอราคามาตอนนี้เป็นราคาที่เราเสนอเข้าไปนะว่าผมขอซื้อที่
เราขายเลย
900,000 เขาไม่ได้บอกเองนะ
แล้วทุกวันนี้15ราคาเท่าไหร่
<laughs>
เจ้าของก็
เฮ้ย
ทุกวันนี้15เท่าเดิมป่ะหรือ
เท่าเดิม
86อ่ะ
86ทะลุทะลวงไปเท่าไหร่วะรถแท้เนี่ย3 ล้านเหรอ
3 ล้าน4 4
เกินผมว่าถ้ารถแท้มันสี่
คันนั้นรถแท้ แล้วโป่ง 4เลยเหรอ
4ทะเบียน
แล้วโป่งเป็น N2
อ่ะโป่งอาจจะเอาออกอาจจะแบบเดิมๆไปง่าย
โป่งแท้ โป่งแท้ ภายในเดิม
ๆเนี้ยบอะ
เนี้ยบเนี้ยบเลย
เครื่องโคดาป่ะ
เครื่องจำไม่ได้มันเครื่องโมมาแต่จำไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห เต็มสาม
คือซื้อมาได้แค่2 เดือนอ่ะรู้สึกไม่ชอบก็เลย
แล้วไงไม่ชอบอะเพราะอะไร
เก่าเกินไงเฮีย
รู้สึกแบบขับแล้วมีความสุขกับ ไอ้รถเทอร์โบมากกว่าอยากได้เทอร์โบก็เลยไป turn S15 เพิ่มตังค์100,000
เสียใจไหมทุกวันนี้เสียใจไหม
ลืมไปเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
เสียใจตอนที่เราทักนี่แหละตอนแรกลืมมาหมดแล้ว
ผมไม่รู้พี่86ไม่เคยเห็นเลย
แทบไม่ได้ขับเลย
เออ
ซื้อมาได้อยู่2 เดือนเนี่ย
แต่ตอนนั้นก็แพงก็800,000นะใครจะซื้อวะ
900,000ตอนนั้นน่ะมีคันนึง Black Edition น่ะสีดำอ่ะ
เออ
ขายอยู่800,000
เออตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้น
ดำหมดทั้งคันนะภายในดำทุกอย่างรถดำอ่ะ
ดำหมดนะ ดำหมดนะ
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ Black Edition คันนั้นอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่มีใครขายราคา
นั่นก็รถแท้มั้ง
ก็3บวกอะพี่
คันนี้คือแม่งมาแบบมั่วๆปะวะ
ไม่
ไม่มั่ว
ยังถึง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 ยังอยากรู้ยังถึงยังถึงยัง
MX-5 อะ
จากนั้นมาก็มาจนจะพอจาก FT86 เสร็จเอ้ย AE86 เสร็จตอนนั้นเป็นเรโทรล้วนเลย
อ๋อ
ดัสสันมากันเพียบ
อะไรพวกหน้าเหลมหน้าแหลมหน้ายุงหน้า
โอ้โหมากันเพียบไอ้พวกนั้นนับไม่ถ้วนเลย
อ๋อบูบงบูเบิร์ดที่อะไรนะ
เออพ
เอา90แล้วกันนะ 90
อจบจากอันนั้นมาจะเป็นเรโทรใช่ป่ะพอเรโทรเสร็จ
อเมริกัน
เออแล้วก็มีอเมริกัน
โอ้เยอะนะ
ก็มาก็มีคาเมโลคอแวร์ แล้วก็
แต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ทั้งสองคัน
อยู่ทั้งสองคันรักเจ้าของมากครับคงไม่ไปไหนหรอก
อย่าขายไปแล้วบอกไว้เลย
อยากครับ <laughs> ตอนนี้จริงๆอ่ะคือถ้าคันไหนเสร็จแล้ว
ส่งไปอเมริกาได้ไหม
ก็อยากขายทุกคันแหละเพราะว่าเราชอบสร้างซะมากกว่าชอบขับการส่งกลับอเมริกาเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะนัท
เออจริง เห็นพี่คนเลโตแม่งส่งไปเลย เอ้ยเขาส่งไปอยู่
เงินเยอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ารถอเมริกา
ส่ง
อ๋อ
ถ้าจะส่งกลับอเมริกา
ไปได้
อ่ะ
เป็นไม่ได้เพราะว่าอเมริกามันถูก
อ๋อใช่ใช่
อืม
ไม่มีทางที่อเมริกาจะมาซื้อจากประเทศที่มันแพงกว่าเขาเขาสามารถเลือกได้เพียบ
ใช่ ใช่
เนี่ยมาต่อให้ประเทศอื่นก็ไม่ซื้อหรอกประเทศอื่นก็ซื้อจากอเมริกาดีกว่าเพราะมันถูกกว่ามันเป็นอย่างว่าถ้ารถญี่ปุ่นก็ต้องซื้อจากญี่ปุ่นนึกออกไหมเอาง่ายๆกลับมาเลยดีกว่าตอนเนี้ยช่วงปีหลังเนี่ย
ถูกกว่า มี BF ครับรอบก่อน
อันนี้ มาก่อนเลย MX-5
โหนี่ได้มานานยัง
อันนี้หรอสัก2 ปีละ
อ่าแล้วก็
แต่คันนี้ใช้เวลาทำไม่นานใช้เวลาทำมาสักครึ่งปีเพราะว่าการเล่นรถ9ถ้าเคยผ่านรถ6070มาแล้วอ่ะ
ไป
ทำรถ90กับ2,000ขนมเลย
ขนมเลย
มันขนมมันง่ายมากเพราะว่า เลือก body ก็เลือก body ได้สวยกว่า ถ้ารถ6070เนี่ย เท่าไหร่สภาพผุยังไงก็ต้องเอา
อืม
นึกออกปะอันนี้เราก็เลือก body ได้สวย พอ body สวยก็มีชัยละ ก็ทำสีจัด fitment อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนทุกอย่างเป็นแคตตาล็อกเบิกศูนย์เบิกอะไรของใหม่ใส่ได้หมดทุกอย่าง
แล้วมีทั้ง NA NB NC N เลยทำไมเอาตัวเนี้ย
ส่วนตัวไม่ชอบไฟ pop-up
เอาไม่ชอบ
ยกเว้นเฟอร์รารี่นะเฟอร์รารี่นะโคตรชอบเลย ถ้ารถอย่างอื่นไม่ชอบไฟ pop-up
86ก็เลยขาย
อ่ะถูก ถูกต้อง
AE 86
มีอะไรที่แบบว่าอีก SX ก็ไม่เอา
เอ็นก็ไม่เอา ถ้าเป็นเฟอร์รี่เอาแต่ไม่มีปัญญาซื้อ ก็ชอบหน้า หน้าตามันแบบดูน่ารักกวนตีนกวนตีนดี ชอบหน้านี้มันเหมือนกับDodge Viper
อ่าอ่า
แล้วไปดูมากี่คันกว่าจะได้คันนี้อ่ะเล่าหน่อย
คืออันเนี้ยเป็นรถรุ่นน้องที่ซี้กัน
อ๋อเลยรู้ประวัติ
คือเขาอะปรึกษาพี่ตั้งแต่ตอนซื้อละ พี่ก็บอกว่าเออคันนี้ซื้อได้ ดูสวยดูดี แล้วเขาก็ปรึกษาในการแต่งมาตลอด ก็เลยแบบชอบแนวทางเดียวกันเนี่ย เราก็รู้
เหมือนป้ายยาน้องให้แต่งตามเรา
<laughs> พาเขาไปนำไปซื้อล้อไปอะไรเงี้ย ก็ สุดท้ายพอเขาขายใช่ปะก็เลยขอเขาซื้อมาเพราะว่าแบบแนวทางที่เขาทำไว้มันคือแนวทางเดียวกันอยู่แล้วไง
อืม
แล้วก็รู้ประวัติความเป็นมาว่า เป็นยังไงรถเป็นยังไงดีไม่ดีสวยไม่สวยอะไรเงี้ยรู้ประวัติอยู่แล้ว
อันนี้รถอะไรรถแท้รถจดรถอะไร
รถจด พี่ต้องบอกงี้พี่ชอบรถจด เพราะว่า อันนี้คือ NB1 มันมี 2 ตัว NB1 กับ NB2 NB2 คือรถที่มีขายในบ้านเรา
อืม
อ่า
หน้าตามันคือเป็น minor change นี่หว่า
อ่า
NB1 คือตัวญี่ปุ่นเป็นตัวก่อนที่จะ
อ่า
นำเข้าบ้านเรา หน้าตามันจะเรโทรกว่า ไฟหน้ากระจังหน้าไอ้ไฟหน้ากันชนหน้า ไฟท้ายภายในชอบความคลาสสิกโอ s คูลไงพี่เลยชอบเป็น NB1 เพราะหน้ามันจะแบบดูเรโทรอ่ะ
อืม
เลยชอบตัวนี้
body สวย
โอ้โห แน่นอนสีเดิมหมดเลย หมายถึงข้างในนะ
อันนี้คือทำสีเดิมตามเพจหรือไง
ใช่ทำไม่ตามเพจคือผสมให้มันดำขึ้น
ก็คือเป็น black อยู่
สาดสีเฉพาะภายนอก
ข้างในเดิม
ข้างในเดิม เพราะว่าการเล่นรถถ้าเป็นรถ
หรือออกมาเดิม
90 2000 อ่ะ พี่พยายามเน้นที่ body ข้างในต้องเป็น body สีเดิม ถ้าเป็นรถปี 90 2000 พี่พยายามทำให้ตรงเพจ
อืม
อันนี้คือเป็นดำใช่
ก็เลยเขาให้มันดำเหลือบหน่อย
แล้วก็ตอนนี้หลังๆชอบรถที่เป็น 90 สีดำ
อืม
รู้สึกพอ 90 สีดำมันดูมันโหดดี สี
อืม
ลอก
ลอกเลยเหรอ
ถึงเหล็กทำ
แพงปะ แสนนะ
ไม่ถูก
ไม่รู้อ่ะอย่างดีอ่ะ
ก็คือเต็มที่อ่ะเต็มที่กับแต่ว่ารถมันเล็กไง มันก็ทำง่าย
แต่ก็แพงนะรถเล็กก็แสนก็แพงนะ
จำนวนได้ที่แต่ ก็สูงอยู่ สีทำมาหน้ามาสัก
ทำที่ไหนทำที่ไหน
6-7 หมื่น
บอกได้ทำที่ไหน
คือส่วนใหญ่สีพี่ทำประจำที่บางแสนทุกคันทำนั้นหมด
เพราะอะไรพี่
รู้ใจกันหมดแล้ว
อ๋อรู้ใจ
ช่างก็รู้ใจพี่ พี่ก็คุยง่าย ทุกอย่างคือแบบส่งไปเขารู้เลยต้องทำอะไร ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ขอบยงขอบยาง
ขอบยางอันนี้ง่ายมาก เบิกใหม่ได้หมดทุกอย่าง
มีเบิก น้ำเล่าให้ฟังหน่อยทำอะไรอีก
อะไรง่ายๆอะไรที่มันไม่ดีชำรุดเก่าอ่ะ เบิกใหม่หมด
ก่อนจะไปซื้อคันที่เห็นบอกไปเอาได้อะไรมาก่อนได้ล้อออก
อ๋อได้ล้อจริงๆได้ล้อจากพี่ร้านมา <coughs> ล้อเป็น414นะล้อที่เป็นล้อยุค80คอนเซ็ปต์คันนี้ต้องการแต่งเป็น80โอสกูลยุค80จริงๆรถมันเป็น90ถึง2000ใช่ป่ะ
เออ
ย้อนกลับไปเป็น80
ที่ร้านยิ้มเลย ไม่มีใครซื้อ
พี่ล้อถูกต้อง <laughs> พี่ร้านบอกล้อกูดอยมานาน แต่คือเห็นแล้วมันชอบไงมันเป็น turbofan ยุค80น่ะแล้วคอนเซ็ปต์เราเป็น80อยู่แล้วใช่ป่ะอย่างล้อก็ดีฝากระโปรงก็ดีถึงบอกว่าคันนี้มันเป็น NB1 เป็นคลาสสิกใช่ป่ะก็เลย ย้อนเป็น80แบบไฟท้ายก็ดีเงี้ยทุกอย่างมันให้มันล้อเป็น80ให้หมด
อ่ะล้อหายาก
ล้อหายากทำเป็น SSR Turbo Fan ยุค80 ล้
repaint หมดทุกอย่าง
อเนี่ยจริงๆเป็น414 MX5 เป็น400
ทำอะแดปเตอร์
ไม่ได้ทำอะแดปเตอร์กัดดุมขึ้นมาหมดทั้งดุมเลยหมดทั้งลูก
เจาะตรงนั้นเลยเหรอ
เป็นมีเนี่ยไม่ได้เจาะเลยสร้าง
สร้างใหม่
ใหม่
สร้างใหม่แล้วของเก่าก็ถอดออก
หมดทั้งลูก ใช่แล้วตอนนี้คือดุมอ่ะสามารถบิดเป็น100หรือ114ก็ได้
เอ้า
ใส่ได้ทั้งสองแบบ
โห ใครทำให้วะนะ
ทำที่ไหนอะอยากรู้เผื่อทำ
ก็ คนทำก็บอกว่าส้มเองบ้าเนาะที่มากัดดุมอย่างเงี้ยเพราะเราชอบล้อ 114 ไงแพงกว่าเยอะลงทุนกับช่วง
แพงกว่าเยอะ แล้ว
เป็น
ล่าง
ทำไมไม่เอาอะแดปเตอร์อะพี่
หมื่นมั้ง
ถ้าอะแดปเตอร์มันยิ่งยื่น
ยื่นใช่
ไม่แล้วจอดเลยไม่ได้ไง
เจาะไม่ได้เพราะว่าหน้าแปลนมันเล็กมาก
มันเล็ก
ผมจะได้รู้
มันขึ้นเป็น 114ไม่ได้มันถ่างไม่ได้เลยต้องกัดดุมมาใหม่หมดทั้งลูกคือเป็นมีเนียมนะไม่ได้กัดเหล็กนะ
เข้าใจเข้าใจ ดูมันเล็ก อืม
แล้วก็
เบากว่าอีก
อาจจะเสียเวลากับทำลงทุนกับช่วงล่างนี่เยอะเพราะว่าชอบ4รู114เพราะว่ามันเป็นล้อเรโทร
อืม
ล้อมีเลือกเยอะเพียบเลยแล้วราคาไม่ได้แพงจะเปลี่ยนล้ออะไรถ้าเป็น400ปุ๊บ
แพงเลย
ทุกคันมันจะเหมือนกันหมด
อืม
MX5 สังเกตดิล้อจะมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะหรอกมันจะเป็นล้อใหม่ๆหรอกป่ะแต่พี่ชอบเป็นเรโทรก็เลยแบบ ล้อเรโทร6นิ้วครึ่ง7นิ้วเนี่ยใส่ได้สบายเลยแต่อยากจะบิดกลับไปเป็น400ก็ทำได้
ไม่เสียรถ
แล้ว <coughs> ไม่เสียเลยเพราะมันเปลี่ยนมันสร้างใหม่หมดทั้งดุม จานเบรกก็เป็นจานเบรกเป็นสองชิ้นเป็นจานเบรกแต่ง ทีนี้ก็114ใส่ง่ายๆสบายๆ แล้วอะไรกว่า
ช่วงล่างโช้ค
ช่วงล่างก็ใหม่หมดทุกอย่างอ่ะ
ทำไมหมดทำที่ไหน ร้านดังพระรามห้าป่ะหรือไง
ถูกต้องเพื่อนรักไอ้ต๋องพระราม5ต๋องเนี่ยเป็นแบบ
มีที่เดียว
specialist ของ MX5 เลยครับถ้า MX5 ทุกคันอ่ะเข้านั่นจบหมด
อ๋อที่เขามีร้านตั้งศูนย์ใช่ไหม
ใช่เขามีอู่เป็นทำ <coughs> MX5 ล้วนๆโดยเฉพาะนะ ก็บอกต๋องอ่ะว่าอะไรไม่ดีเบิกหมดทุกอย่าง
อืม
อะไร MX5 ดีอย่างโคตรถูก เบิกได้ทุกชิ้นถูกมาก พี่ว่าอะไรราคาเท่าแบบพวกรถแบบรถตลาดแจ๊สยาริสวีออสเนี่ย
มาด้าสอง มาด้าสองมาด้าสามอ่ะ
อย่างนั้นเลยคิ้วยางมันถึงแบบเบิกได้ใหม่หมดรอบคันไงแล้วก็มีอะไรให้เบิกตลอด
อืม
หลังคาแข็งหลังคาอ่อนอ้อหลังคาอ่อนก็คือเป็นสีครีมขึ้นใหม่นะ
มี ทำไมหมด
ทำใหม่ก็คือผ้าสร้างใหม่ก็คือหลังคามีสีครีมอยู่ก็ใหม่ๆเลยไม่ขาดเพราะ
ครั้งนี้มีทั้งราคาของก็อ่อน
ถูกต้องหลังคาอ่อนพับอยู่ข้างในเป็นสีครีมถ้าเป็นลุควินเทจ ไฟท้ายก็เป็นของแต่ง
ของอะไรพี่อ่ะ
อะไรวะเป็นของญี่ปุ่นอะ
อืม
garage แวลลี่เป็นไฟกลม
อืม
อ๋อกาลาเบอรี่
ไม่ ไม่ใช่กระดาษอยู่นี้
ไม่ใช่ garage ยูนี้
อ๋อโอเคกระดาษอยู่นี่
garage ยูนี้ไม่ยอมทำให้
อืมอ่ะช่วงล่างโช้คอะใช้ของอะไรอ่ะ
เทอิน
ไออิน overhaul หมดแล้วหรือไง
ไม่ต้อง overhaul เลยว่าสภาพมันสวย
อ๋อคือใช้ได้
คือตอนเนี้ยรถอ่ะทั้งคันไม่มีเสียงอะไรดังเลยใช่ป่ะคนลองขับไหมป่ะ
ไม่มี
ลุยเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
ไม่
ลุยฝน
มีเสียงอะไรสักนิดเพราะว่ามันแน่นหมดแหละ
อ่า
คืออยากบอกว่าเป็นรถที่
อ่ะขับ
ขับดีสุดตั้งแต่ที่ตัวเอง
เคยมีหรอ
เคยมีมาละ
อืม
คันเนี้ย มันคล่องมันง่ายมันไวมันเร็วแล้วมันก็ไม่ได้เตี้ยมากอ๋อคือเซ็ตมาไม่ได้เตี้ยมากคือใช้งานชีวิตประจำวัน รอบคันเดิมหมดอ๋อแล้วก็ฝาหน้าเป็น
คอตอม
custom เพราะว่า80พี่นึกถึงที่เป็น Mazda ใช่ป่ะก็ต้องเป็น RE Super G อันนี้เป็นฝาของสไตล์ของ Savanna
อืม
SA 22C อ่ะเซเว่นตัวเก่าอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู จะเป็นตัวเก่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
เป็นบัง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 เหมือน feel แบบเรโทรหน่อย
86 ก็มีผมเห็นญี่ปุ่นใส่
ถ้ารถยุค 80 จะเป็น
อย่างนี้หมด
สไตล์เงี้ยมันมี Savanna FC กับ SA มั้ง
อ่า
ก็เลยขึ้นมามีฝาเดียวในโลกแน่นอนว่ามีใครมี
มีอะไรคิ้วเห็นมีคิ้ว
คิ้วแต่งญี่ปุ่นครับ
ที่ไหนญี่ปุ่น
แล้วก็มี oil cooler อ๋อเครื่องเซตเทอร์โบมาคันนี้ที่เครื่อง
เครื่องอะไรพี่เล่าให้ฟังหน่อยเครื่อง
อันนี้ที่พี่ใส่คนอื่นเพราะว่าพี่ไปเซตเทอร์โบมา
แต่ปกติเครื่องเดิมเป็นอะไรพี่
แรงๆเลย 1,800 NA
คือฟิกจัด
ก็ อันนี้เซตเทอร์โบมาเพื่อให้มันแบบ
อ่า
โอ้ขับดีเลยอะเป็นไงเราคน
คือเครื่องแบบไม่มีเยอะไม่มีอะไร
ไม่มีทาง
เกียร์6เกียร์
เปลี่ยนหมด
5
5 แต่ว่า หนึ่งนะพี่ทำอะไรปะวะ5เกียร์ใส่เฟืองท้ายเป็น6เกียร์เพื่อลากรอบได้ยาวขึ้น
เพื่อแบบว่าไม่แบบ
ให้มันมีรอบไปต่ออ่ะเปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น6
ตัด
speed แต่เกียร์เป็น5เครื่องสมบูรณ์หมดกล่อง F-Con จูนบาร์2 250 ม้ามั้งก็ step ปกติ
อืม
ขับใช้งานปกติเติม แก๊สโซฮอล์95มั้งขับง่ายๆแรงๆอัตราเร่งดีมาก
มีอะไรพี่อ่ะ
คือที่ผ่านมาคนก็จะบอกเสมอว่า MX-5 เป็นรถที่ขับดีมากเว้ยตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกพอขับเองถึงรู้แบบเออว่ะ แม่งเป็นรถที่ขับดีจริงๆมันคล่องอ่ะ
แต่ไม่แรงอะพี่อย่างเงี้ยต้องใส่เทอร์โบ
มันแรงของมันแต่ก็อยากให้มันแรงกว่านี้อ่ะ
อ๋อ
คืออัตรา เร่งรอบต้นในการมุดเนี่ยสบาย แต่ปลายมันจะหมดเร็วนะ
อ่ะ
ภายในเดิมหมดทุกอย่างครับ
นี่ทำเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะก็ทุกอย่างอ่ะก็บอกช่างบอกเพื่อนว่าเปลี่ยนทุกอย่างที่มันชำรุดอ่ะ
อ๋อแอร์ทำหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรทำแล้ว
ภายในอ่ะเดิมหมดทุกอย่างเพราะมันสภาพสมบูรณ์ใช่ป่ะที่เพิ่มก็มีพวงมาลัย เบิก Defi
เดินที่นี่เกตเออ
ปรับบูชไฟฟ้า Defi dim gauge เบิกใหม่ปรับบูชไฟฟ้าเบิกใหม่เพราะมันจำเป็นเครื่องเทอร์โบต้องมีพวกนี้ไงเพื่อดูค่าทุกอย่าง แล้วก็ติด oil cooler ไป ลดความร้อนของน้ำมันเครื่อง
เบสเซ็ต
คันนี้ขับไปบุรีรัมย์สบายๆขับบ่อยอะ
ขับมาเลย
บางแสนบุรีรัมย์
เอาละ
เขาใหญ่ไปหมดแล้ว
อันนี้ไปหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
เอาวิ่งมา 50,000 โลนะ
50,000 โล น้อยนะ
เลขไมล์ 50,000 โลน้อยมาก
เล่มสวยเปล่ามือที่เท่าไหร่
ไม่ได้ดูว่ะจำไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ช่างมันแต่เป็นรถพี่ส้มการันตีคันนี้ผ่านมือพี่ส้มปั้นเอง
ใช่ มันเอง body สวยงามจัด
ประมาณซื้อรถเท่าไหร่พี่ คร่าวๆที่ทำไปคันนี้
ซื้อรถ 700,000
นะ700,000ถือว่าแพงไหม
แพง
ไม่ 700,000 ต้องทำป่ะหรือว่าขับได้เลย
ซื้อมาเหรอ ก็ ที่พูดมาคือทำต่อทั้งหมดอะ
อันนี้คือ700,000ไม่รวมนะ
ถูกต้องก็ที่พูดมาคือทำทั้งหมดอะ
700,000ล้อเลอะ
ก็คิดดูบวกดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
ตึ๊ด
นะครับ
เกินนะ
โอ้โหบวกดูก็เกินแล้วมั้งเนี่ย
เอาคิดรวมรถ700,000ทำสี 100,000 800,000
ทำสี 70,000
70,000เบ็ดเสร็จค่าลงค่าแรงค่าไฟ
โอ้โหสี 70,000 เซตเทอร์โบ
เทอร์โบ
150,000
เท่าไหร่แล้ว
โช้คสองโช้ค17,000 ล้อยังไม่รวมล้อยางยังไม่รวมเลยยางก็
ช่วงล่างอะ ยางของอะไร
R1R
เอานะ ยางชกล้อยางล้อ
ยังไม่รวมเบิกลิ้นไอ้พวกคิ้วหมดรอบคันยังไม่ทำฝากระโปรงเลย
60,000
ท่อยังไม่เดินเลยที่พูดมาเนี่ย
ยังไม่รวมค่าเสียเวลา ท่ออีกท่ออะไรท่ออะไร
ก็ท่อทำใหม่หมดทั้งเส้นอ่ะ
อ๋อเบ็ดเสร็จ
ท่อก็แว้นๆหน่อย
ก็เป็นหมื่นอะท่อ
ใส่บึ้มบึ้ม
ก็เป็นหมื่นอีกอะ
ดีฟี่อีกอะ
ดิฟฟี่อีกใช่ก็ใหม่หมดทุกอย่างที่พูดมันอ่ะ
พวงมาลัย ประมาณ1.2 ล้านอยู่ไหมคันนี้
<laughs> อย่าพูดเดี๋ยวมันช้ำใจ
คนซื้อคน คนซื้อเขาอยากฟังเวลาแบบเจ็บตัวพี่
ใช่เหรอวะ
อยากรู้
ใช่
เขาชอบฟังตรงนี้เหรอ
เวลาเจ็บตัว
ซาดิสเหรอ
ใช่
ก็ลองบวกมาดิมันเกินไปเท่าไหร่แล้วอะ
มีจีฟงดีฟี่ให้หมดไม่ถอด
เอาสาเหตุที่ขายไหม
อ่ะ
สาเหตุว่า
จนเหรอไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วครับ ซื้อรถมาบานเลยครับ
เอาเท่าไหร่ดี
9 กว่าๆปะ
94 94
994
9กว่าๆคือ
94 เอาไปไม่ต้องทำอะไรนะ การันตีโดยคุณเลยนะทิงกี้
Tinky the Winky
นิงกี้
ชื่อว่า
นะ ใครได้ไปรถพี่ส้มนี่ก็ขายไปทุกคันก็คนก็ happy นะ
happy happy ครับ feedback ดีมากครับ
เขาไม่เคย
จอดอย่างเดียวเลยครับ
เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย
คันมันระดับโลกปะโถมันจะหลักหมื่นยังไงเราทำไปขนาดนั้น
สรุปคันนี้ MX-5 เปิดเท่าไหร่อะ
9กว่าๆครับ ขาดทุนแน่นอนครับ
9เท่าไหร่93 94
990,000 เก้ากว่า
94ป่ะ
94จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้ดิ
ได้
จัดได้จัดได้จัดได้
ได้ใช่ป่ะ
ได้
จัดได้แล้วก็ซื้อไปต้องซ่อมเลยไหม
ไม่ต้อง
ไม่มีอะ
มีอะไรที่หายากสุดที่แบบว่าในคันนี้ที่หายากสุดเลย
ตอนนี้ถ้าถามคนเคยขับนะตอนนี้หายากสุดคือแบบปัดน้ำฝนไม่มี
<laughs>
เฮ้ย
หายากสัตว์
เดี๋ยวลูกค้าพี่ขอนี่ขอที่ฉีดน้ำฝนกับประตูได้แล้ว
ที่ฉีดน้ำฝนไปปัดเพิ่มอีกสัก20,000แล้วกันเดี๋ยวใส่ให้
ทำไมมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่ชอบ
หายเหี้ยหาไม่เจอสัก
ไอ้แชทสังเกตรถพี่ส่วนใหญ่จะไม่มีใบปัดน้ำฝนเว้ย
คือพี่จะไม่ขับตอนที่ฝนตกใช่ไหม
ใช่
มันแบบมันเป็นไฟบังคับเหรอพี่
ก็ไม่ใช่ถ้าฝนตก ก็ขับได้
นี่
คือชอบให้หน้ารถมันเรียบๆคลีนๆเรียบๆไม่ต้องมีใบปัดน้ำฝนไง
อ่ะสุดท้ายสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาลอง รับประกัน
โถ
เดี๋ยวสไลด์ไปส่ง
ไอ้ง่ายเวลาพี่ทำรถคันนึงนะไปหาช่างจนช่างเบื่อ กว่าจะจบคันๆอ่ะเก็บแล้วเก็บอีกอยู่งั้นอ่ะ
แล้วก็กว่าจะมาขายนี่คือเราทดลองขับแล้วนะก็
คือคันนี้เสร็จมาปีกว่าแล้ว
เรียบร้อย
มันก็ง่ายๆคือถ้าคันไหนมันเสร็จแล้วถึงเวลา ถ้ามันเสร็จแล้วอ่ะก็จะขายแหละแต่ว่าสมมติมี10คันใช่ป่ะก็จะขายออก5เก็บไว้5จากนี้ไปไม่ซื้อรถอะไรเพิ่มแล้วครับ
ไม่เชื่อครับ
พอแล้วครับ ทำในมือที่ให้เสร็จก็จะตายแล้วครับ
อ่ะสุดท้ายคำถามหนึ่งพี่ว่า S2000 น่าใช้ไหม
อืมสัตว์วน
พี่ว่าล้อ S2000 น่าใช้มาก รถไม่ค่อยน่าใช้หรอก อยากได้ล้อ
บอกหน่อยเหตุผลทำไม S มันขายไม่ออก <laughs> ราคาแพงไหมเปล่า3 ล้านเลย
Turn เอ็กไฟเมื่อไหร่เดี๋ยวเพิ่มให้100,000
โอ้เจอเนื้อไฟเลย
ขับง่ายๆเดิมๆสบายๆ
ไม่เอา
อันนั้นไหนพี่ส้มแล้วตอนนี้อยากได้รถอะไรอีกพี่
เขาไปสายยุโรปแล้วเฮีย
ไม่อยากแล้ว
เหรอ
เขาซื้อออดี้มาคันนึง
เออยุโรปว่ะ
มีออดี้สองคัน
อีกปีหนึ่งเดี๋ยวให้เดอะทอยขายให้หน่อยนะขอขับก่อนปีหนึ่งแต่ละคันคอนเซ็ปต์
เห็นบอกเอ๊ะ
A3 นี่คือเสร็จยังก่อน
ฮะ
ออดี้คันเล็กนี่เสร็จยัง
ทำภายในอยู่หุ้มภายในอยู่พี่ไหว
ให้พี่ไหวทำอ่ะให้คุ้มแบบไหน
ก็หุ้มหนังแบบ clean ๆอะ
ของภายในเดิมเป็นสีอะไรครีม
ยูโรหน่อย น้ำเงินเข้ม
แล้วพี่ทำสีอะไร
อืม
ก็น้ำเงินน้ำเงินแหละแต่น้ำเงินแบบผ้าแบบ หรูๆหน่อยอะ ให้แนวยูโรยูโรหน่อย
หาภาพเองด้วย
หาภาพเอง
อืมนะสุดท้าย86ซื้อมาเท่าไหร่86
ไปถกกันไหน
พี่86ซื้อมาเท่าไหร่รถแท้เขามี
800,000 บาท
รถแท้
มี86ด้วยเหรอ
เคยมี
เครื่องเต็ม N2
อ๋อ
คุณแต่
คันแดงเมื่อก่อนอะ
รถแท้800,000
ไหนไม่เหมือนไม่ขับ
ขายไปซื้ออะไรป่ะ
ไหนไม่ขับไฟป๊อปไงพี่
ขายซื้ออะไรก็ไม่ใช่
ก็อยู่2 เดือนไง
เขาไปทำเขาไปแลก S15 มาอ่ะไปผมไปแลก S15
ดีแล้วทำถูกแล้ว
และ S15 ตอนเนี้ย
คิดถูกแล้ว ก็ราคาเท่านั้นแหละครับ
นี่เขาสายเดียวกันสายนิสสันนี้
ไอ้15เป็นไงพี่ตั้งแต่ทำไป
ไม่ได้วิ่งเลย
ไม่ได้ขับ
ก็เนี่ยจะเปลี่ยนเฟืองท้ายเนี่ยจบแล้วเนี่ยเพิ่งเสร็จเพิ่งเอาเข้าบ้านมาเนี่ย
แล้ว แต่คือขับแล้วใช่ปะเป็นไง
ขับแล้ว
ชอบไหม
ชอบเจ๋ว
ขายไหม
อีกปีหนึ่งจะให้เดอะทอยขายขอขับก่อน
ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่
ยาริสมี
อย่าดิ
ผมเห็นพี่แม่งก็ใช้ยาริสตลอดพี่
ไอสัตว์ แต่ก่อนเขามีบีบีด้วยเฮียขายบีบีไป
เออโอเคเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เสร็จแล้ว